สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านทุกคนนะคะ
บ่หายหนาของแน่
ก็ใช่ ตั้งหน้าตั้งหน้าเจ้าของอยู่ จริงๆ วันนี้นะคะ เป็นคิวซ้อมของสามสาวสวยสาวเซ็กซี่นะคะ ตอนนี้กำลังมากินข้าวพี่น้องคะ ได้แกง
อร่อยนะผัดอันนี้เนาะ
อ่อมหมูหูเสียบนะคะ แล้วก็ขอบคุณข้าวจากพี่เปานะคะ 60 กล่องให้บ้านพัก เป็นจังใดก็เจ้ มื้อนี้
ไม่มีกินไปแล้ว
เจ๊ ถามว่ายังไงคะ อร่อยไหมคะวันนี้
อร่อยครับ จูนมาก
กล้วยบักไก่ใหญ่ๆ สู่บักไก่ กล้วยข้าวเจ้านะ
ขึ้นอยู่เรื่อยๆ
ให้มันจะนี่แหละ เห็นนี่คือสิคืดอยากเนี่ยนะ มันเขาคืดอยากว่าทำ
บ่หัว
เห็นแบบงัดขึ้นมาเนาะ เห็นอู้ว่าด้วยมันทำเจ้าเจ้า เจมันคือเป็นจั่งซั้นมึงนะเจ ไหวบ่เจ เจ ไหวบ่มื้อเนี่ย เป็นยังไงบ้างวันเนี้ย สู้ไหม ได้ไหม เต้นตั้งแต่คำแรกของเพลง บอกเลยว่าจิ๊บมากเลย นี่คือนักร้องนะคะ เราก็จะเป็นแบบว่าเคลื่อนไหวอย่างแดนเซอร์ประกอบเพลงบอก
แดนเซอร์ตัวหลัก
แดนเซอร์ตัวหลัก อยากให้ทุกคนรอติดตามชมโชว์ของต้านะคะ สาธุ เพลงของต้าสาธุบอกเลยว่าพิเศษ เพราะว่าได้ศิลปินรับเชิญสองคนเลยมาเต้นให้นะคะ ได้แต่ศิลปินเนาะเนาะ เพลงบักต้าได้ศิลปินสองคน ผู้ใดเนาะมาเต้นให้ หาที่ไหนได้ ไม่มีศิลปินเขานั่นไหนมาเต้นให้นะคะ
มีดอก
ยังก็
ยึดขังซวมบ่
ต่างบ้านก็มี
มีหยัง
ค่ะ
โอ้ เว้าดีๆ ศิลปิน อย่าพูดให้ศิลปินแบบนี้ ศิลปินนั่นเอง
ไปนั่งรถนักร้องแล้ว
ไม่ใช่ค่ะ
ศิลปิน
เราจะมานั่งรถนี่แหละ อีฮอตก็จะมานั่งรถกับฉันค่ะ แม่เราคือเศร้าแท้ เราเมื่อยบ่หรือเราอกหัก มาซ้อมเต้นก็บ่มีชีวิตชีวา
แล้วกินน้ำตะวันแดง
ฮะ
แล้วกินน้ำตะวันแดงอำนาจหรือเปล่า
ไปคิดนะมันอำนาจหรือไปหมู่กับไปแล้วอำนาจกับไป มื้ออื่นมื้อฮื้อเราไปอุบลเด้อเจ้ กำลังจะซ้อมอีกนะคะ ตอนนี้พักอยู่ ถึงคิวพักพี่น้องค่ะ พัก 1 ชั่วโมง แล้วก็จะซ้อมอีก แล้วก็รอสอบตอนเย็นนะคะ ทุกคนคะ กินข้าว มากินข้าวด้วยกันค่ะ ข่อยไปออมมา ข่อยคึดอยาก เมื่อย เมื่อย ข่อยเพลีย เบิ่งข่อยนั่งเหยียดขาอยู่ ข่อยบ่เป็นตาอยู่ บ่เมื่อย เข้าใจแล้ว แดนเซอร์ เวลาเขาเต้นแล้วเขาไปสอบ มันรู้สึกยังไง มันเหนื่อยมาก และจำท่าไม่ได้เลย บ่ไหว บ่ไหว อ่ะ สู้ต่อไป เดี๋ยวรอดูตอนจบนะทุกคนว่าจะเป๊ะได้ปังขนาดไหนนะ พระอาจารย์ค่ะ